สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานการต่างประเทศขอนำเสนอ BMA Online InterClinic หัวข้อคำศัพท์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับการศึกษาครับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า โรงเรียนเป็นสถานที่อบรมบ่มเพาะเยาวชนให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ซึ่งคำศัพท์ที่แบ่งประเภทของโรงเรียนมีอยู่หลายคำครับ ติดตามได้เลยครับ
BMA's affiliated school. BMA's affiliated school.
แปลว่า โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร โดย BMA ย่อมาจากคำว่า
Bangkok Metropolitan Administration. Bangkok Metropolitan Administration.
หมายถึง กรุงเทพมหานคร นั่นเองครับ
BMA's Vocational Training School. BMA's Vocational Training School.
แปลว่า โรงเรียนฝึกอาชีพ กรุงเทพมหานคร
Vocational School. Vocational School.
แปลว่า โรงเรียนอาชีวศึกษา
Boarding School. Boarding School.
แปลว่า โรงเรียนประจำ
Demonstration School. Demonstration School.
แปลว่า โรงเรียนสาธิต
Nursery School. Nursery School.
แปลว่า โรงเรียนเตรียมอนุบาล
Kindergarten. Kindergarten.
แปลว่า โรงเรียนอนุบาล
Elementary School. Primary School. Elementary School. Primary School.
แปลว่า โรงเรียนประถมศึกษา
High School. Secondary School. High School. Secondary School.
แปลว่า โรงเรียนมัธยมศึกษา
Junior High School. Junior High School.
แปลว่า โรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น
Senior High School. Senior High School.
แปลว่า โรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย สำหรับครั้งต่อไป BMA Online InterClinic จะมีอะไรมานำเสนอนั้น เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ ผมขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่อง YouTube และ Facebook ของสำนักงานการต่างประเทศด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ